จะมาเล่นอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งกันก็คืออีเวนต์ซ่อนแอบครับผมในเวอร์ชั่นดรอปดน
ไปแน่กูล็อก มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะโอเคอีกูรอเถอะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะว่าผมโจอินเช่นเคยครับผม วันนี้นะครับก็อยู่กันในเกม Genshin Impact ครับผม ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเล่นอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งกันก็คืออีเวนต์ซ่อนแอบครับผมในเวอร์ชั่นดรอปดนก็อยากรู้ว่าทุกคนเล่นอีเวนต์กันหรือยังเนาะก็ผมก็แบบเพิ่งมาอัดคลิปเรื่องอะไรกัน ตอนนี้แหละก็ มาดูกันว่าอีเวนต์เนี้ยเราจะเล่นแบบมันขนาดไหน หรือว่ามั่วซั่วกันขนาดไหนครับก็ไป รอดูกันเลยนะครับทุกคนไปกัน
พูดเสือที่เดิมเลยสวย
โอ้ที่เดิมเลย
เอาแต่
ที่ตรงนี้แล้วกัน
เชื่อพี่มันมาหาน้องเอ้ยมันไม่ไป ไปหากันนะ
มันมาหากูเปล่าวะเอ้ยมันมาหากูไอ้สัส แป๊บนึง
ใช้สูตรเดิม
เออมันไม่อยู่ตรงนี้วะไม่ตรง
พี่มันไปเลยมันไปแล้วนะมันไปแล้วไปแล้ว
ไปแน่กูล็อก เออมันไปแล้ววะไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยว
เครื่องอยู่อย่างใกล้
เชี่ยเครื่องได้เลยใคร
โจรก็อยู่อย่างใกล้ พี่มันขึ้นมาบนระวังเดิน ไปละ
กูไปแล้วไอ้เหี้ยกูไปแล้วกูรู้สึกแล้ว
วินวอล์กจะ
กูรู้สึกแล้วกูรู้สึกแล้วว่ามัน มาแล้วเกิดมามึงแล้ว
เฮ้ย เห็นเฉยเลย
เจ๋อ
skill มัน
เหี้ยแม่งเอ้ยหัวมันมานะ เอ้ย ไอ้ มันยังอยู่ข้างล่างนี่หว่า
เข้าส้วมสี่เครื่อง
ผมมันไม่ขึ้นมาข้างบนเลยไม่หนุกเลย
จุกมาสเตอร์
เออมันไม่ขึ้นมันเฝ้าเครื่องว่ะ ไอ้เกิดแล้ววะ
เฮ้ยมันเฝ้า
มันเฝ้าเครื่องเรียบร้อยไอ้เหี้ยเกมไว
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
เกมไวจัด
เกมไว้ชัด
โอ้ย
มันเฝ้าเลย
วิ่ง แล้ว
เฮ้ยพี่มันมาว่ะ
โอ้ยเอ้ยชิมาหลังเรานี่ว่ะ ทำไมกูช่วยไกลๆก่อน ฝากด้วยฝากด้วย เก็บโทรศัพท์
มันอยู่บ้านกลางมันอยู่บ้านกลาง
เลยเราไปอยู่ตรงกลาง นี่มากู
เนี่ยแล้วเครื่องเตือน มาหาน้องแล้วว่ะมาหาน้อง
ไปแล้วไอ้เหี้ยคือหว่ากู เห็นเลย ตรงกลางใครทำอยู่อ่ะ
เอ้ยพี่น้องยินได้ไล่องุ่นมันหาไม่เจอจริงๆด้วยว่ะ
นี่นี่
เรา
เจ๊มันไม่เห็นกู
จะเต็มแล้ว เวลาจะหมดเลยลูก
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะโอเคอีกูรอเธอ
เฮ้ยใครได้เก็บวะ
ไอ้นี่เครื่องเตือนอีกแล้วเครื่องเตือนก็ไม่สนแล้วพี่มาเก็บเม็ดพลังหรือเปล่า
ยัง
พี่มันมาหาน้องเก็บพลังคนเก็บเม็ดหนึ่งคนเก็บเม็ดหนึ่งคน
อยู่อยู่ ตื่นขึ้นดิขึ้น ขึ้น ขึ้นอยู่ไปแล้วเก็บ
เก็บเอง
เราต้องเก็บเราต้องเก็บ
ผมไปเก็บเองก็ได้
เก็บไปเก็บไปได้แล้ว
มันอยู่บนหลังคาเหรอ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไม่
อ๋อโอเค
พี่มันไปแล้วนะมันไปแล้วนะ ทีนี้อ้อมโอ้
ไม่ได้กูหลอกไอ้สัตว์กูจู๊ลูกกูจู๊เองกูจู๊เอง เกมนี้กูจู๊เอง ฝากด้วยฝากด้วยจู๊เองจู๊เอง
ผมปั่นต่อแล้วผมปั่นต่อเสร็จแล้วปั่นต่อขึ้นเดินเสร็จแล้ว
พี่ อย่ามาตู้ขวาอย่ามาทางขวา
เออมาแล้ว
กำลังเศร้า
แล้ว
ดึงไว้พี่ดึงมาไว้ตรงนั้นแหละดึงไว้ตรงนั้นแหละ
กูดูได้แค่นี้รอเกิดก่อน
ชู เครื่องสุดท้าย
รอเกิดก่อนจูได้แค่นี้แหละ
พี่ดึงมันไว้
ไปแล้วไปแล้วไปทางขวาแล้วนะ
มันมาแล้ว
เฮ้ยใครจะตรงนั้นวะ
ไอ้เหี้ยอยู่ในพุ่มไม้มันไม่เห็นอีกแล้ว
จุไอ้เกิดฝากจุกด้วยอยู่ฝากกูที่ก่อน
ไม่ผมจะซ่อม70แล้วพี่70แล้ว70แล้ว
เออแอบ เดี๋ยวบอกว่า เฮ้ยไม่เห็นปะ
92 92
กูจิโก
ร้อยแล้ว
โอ้
มันไม่เห็น
เอาว่ะไอ้เหี้ยเริ่มเป็นทีม
รวบ
แล้วตอนสุดท้ายแม่งเป็นทีมเลยอะ
รวบตึงรวบตึง
ไอ้เหี้ยเกมสุดท้าย
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ครับผมก็ ดูกันจะจบหรือเปล่าครับ ถ้าดูกันจบแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ให้แบบว่าเป็นกำลังใจกับผมด้วย แล้วก็คอมเมนต์ในใต้คลิปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากที่แบบว่าทุกคนคอมเมนต์มาด้วยนะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กับช่องนี้ด้วยครับ เพื่อมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผม see you tomorrow เบ้ทุย หยอกหยอกไม่ใช่ฮะเจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย